อยู่นะครับติดตามพี่เขาอยู่ ครับผม ครับเดี๋ยววันนี้ก็ดีใจมากนะครับสวัสดีแม่พี่ทุกคนนะครับสวัสดีคุณครูแล้วก็สวัสดีท่านผอ.นะครับผมน่ารักมากนะครับขอบคุณมากที่ต้อนรับนะครับอย่างอบอุ่นนะครับผมก็ดีใจนะครับที่ได้มานะครับตอนแรกไม่กล้ามานะครับกลัวว่าแบบ มันจะไม่เข้ากันไหมกับนะก็เลยโทรไปบอกแม่ผมขอไปงานอื่นได้ไหมแบบ ไม่บอกไม่ได้แล้วนะครับเขาก็จ่ายตังค์ไว้แล้วอ่ะ <laughs> นะครับก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมร้องเพลงช้าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ช่วยร้องนะครับช่วยร้อง บอกได้ไง คือไฟในเมมโมรีกา คงลืมหมดรสชาติความเจ็บตอนที่เกือบขาดใจ ยังคงจำอีกทุกเรื่องราววันที่เจ้าแลน้ำเขา ไป ที่ได้สุขรอให้เมื่อผู้หญิงลืมเขา อยากยืนขึ้นสองยามน้องจากไป แต่ก็ยืนบ่ไหว เจ็บหลายยังจำพร้อมกันว่าสิผ่านมาได้ ที่อันตรายบ่ตายใจ บ่มีเจ้าคอยร่วมทางมันมีเพียงร่างแต่บ่มีลม หายใจ อาจสิเป็นคนบนทางมาจงรักษาชีวิตมา ได้ รอดแบบทุรนทุราย ขีดอันตราย ถ้าหากมันลบออกได้ คือไฟในเมมโมรีกา คงลืมหมดรสชาติความเจ็บตอนที่เกือบขาดใจ ช่วยร้องกันครับอยากยืนขึ้นโซ่ขอบคุณครับ ยังน้องจากไป แต่ก็ยืนบ่ไหว เจ็บหลายยังจำกว่าสิผ่านมาได้ขีดอันตรายบ่ตายใจยัง บ่มีเจ้าคอยร่วมทางมันมีเพียงร่างแต่บ่มีลม หายใจ อาจสิเป็นคนบังคับมาจงรักษาชีวิตมา รอดแบบทุรนทุราย ขีดอันตราย อยากเคียงสองยามน้องจากไป แต่ก็ยืนบ่ไหว เจ็บหลายยังจำช่วยกันมา อาจสิผ่านมาได้ คืออันตรายบ่ตายใจ บ่มีเจ้าคอยร่วมทางนั้นมีเพียงร่างแต่บ่มีลมหายใจ อาจสิเป็นเพราะต้องผ่านมาจงรักษาชีวิตมา รอดแต่ทุรนทุราย ที่อันตราย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ ขออย่างเดียวนะครับอยู่หน้าเวทีช่วยผมร้องด้วยนะ รู้สึกว่าตามจังหวะไม่ค่อยทันตอนนี้นะครับนะมันเสียงมันกบไปนิดนึงนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณเราน้ำใจนะครับขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ ก็วันเด็กปีนี้นะครับก็ขอให้น้องๆทุกๆคนนะครับตั้งใจเรียนนะครับขอให้เป็นเด็กดีของพ่อแม่และก็คุณครูนะครับขอให้เรียนเก่งๆนะครับผม แต่ว่าเด็กๆข้างในนี่ตัวใหญ่เหลือเกินนะครับนะ รู้สึกว่า ด้านหลังนี่ตัวเล็กแต่ข้างในตัวใหญ่มากเลยนะครับ นั่งบังเด็กๆหมด นะครับผมอ่ะจบไปนะครับเพลงหนึ่งเพลงครับวันนี้ก็บอกว่าไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้ผมมี พี่สาวอีกคนนึงนะครับพี่ออยนะครับไมค์ทองคำนะครับจะได้มามอบความสุขให้กับทุกๆคนด้วยในวันนี้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวฟังเพลงชาติต่อไปครับ เริ่มอาการบ่ดี ความที่หัวใจบ่เต้น คาดการณ์ว่าน่าจะเป็น ที่เห็นคือเธอบ่แพ้ บ่ได้มีอาการแทรกซ้อนบ่มีรอยบาดแผล แต่เป็นอย่างคือเจ็บ คือจัง สิตาย โอ้ สมองเบลอ เมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน อาการก็มากระทันหัน เขา หัวใจวายบ่โดนก็ตายบ่นานก็คงสิ้นใจ สิมีชีวิตต่อไปแบบไหน คงขาดใจ เมื่อบ่มี เธอ จากสิอยู่จังใด ชีวิตในจังสิรอ ใส่ใจ อย่าเฝ้า รอก่อนคือว่าขอกัน เจ้าสิไป กับเขา ผู้ดีความรักสิพัง แต่เป็นอย่างบ่รู้โตกันสั่งกันแท้บ่ พบกันสมองเธอ บอกว่าเลิกกัน แล้วคนนี้ ยกครับ หัวใจวายบ่นอนก็ตายบ่นานก็คงสิ้นใจ สิมีชีวิตต่อไปแบบไหน คงขาดใจ เมื่อบ่มี เธอ ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ สมองเธอ เมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน อาการก็มากระทันหัน เขา หัวใจวายบ่โดนก็ตายบ่นานก็คงสิ้นใจ สิมีชีวิตต่อไปแบบไหน คงขาดใจ เมื่อบ่มี เธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จริงๆไม่ค่อยได้อันนี้คือ ปกตินะครับเราเสียงเราจะเสียงผมนี่เราใช้ ไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะรู้สึกว่าอาจจะเสียงอาจจะหายบ้างขออภัยนะครับเนาะ นะครับ ไม่เป็นไรเนาะ แล้วปกติก็จะคือเราจะทำอะไรเราก็จะชินอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมีงานตอนเย็นมากกว่านะครับนะ อันนี้ก็มีเสียงเป็นหวัดบ้างก็ขออภัยทุกคนแล้วกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาฟังเพลงชายสักเพลงหนึ่งนะครับเนาะก่อนที่วันนี้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวจบเพลงไทยสักเพลงหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะนะครับ ครับผมอ่ะ ฟังก่อนเลยครับพี่ครับผมยังไม่ได้ยินครับเปิดเพลง
เปิดสุดแล้วค่ะ เปิดสุดแล้วค่ะ
ที่ตรงนี้เคยมีสอง เคยเป็นเงาอยู่เคียงข้างกัน เล่าความฝันให้กันฟัง สร้างความหวังด้วยแรงใจ สิก้าวไป ด้วยกันเนาะสอง เรา ในวันนี้ที่เดิมที่เก่า บ่มีเจ้าคือจังวันนั้นเหลือเพียงรูปถ่าย คู่เรา ที่เคยยืนเคียงข้างกันกับหมอนใบนั้น ยังคงวางที่เดิมที่เก่า หมอนใบเดิมใบเก่าใบนี้ ไอ้ต้องขอโทษ ที่มันมีหอยน้ำตา เพราะคำสั่งสวรรค์หรือจังใด น้องจึงต้องจากลาบอกกลับมาโนเล่าความฝันคือจังวันก่อน หมอนใบเก่า ที่เราเคยนอนหนุนกัน ตอนนี้มันกลายเป็นหมอนไว้รองน้ำตา ยามคิดฮอดอายกอดหมอนก็คือจังกับว่า กอดน้อง แล้วหลับฝันด้วยกันสองเรา มองใบเดิมใบเก่า ใบนี้ ไอ้ต้องขอโทษที ที่มันมีหอยน้ำตา เพราะคำสั่งสวรรค์หรือจังใด น้องจึงต้องจากลา บอกกลับมา นอนเล่าความฝันคือจังหวันก่อน มอนใบเก่า ที่เฮาเคยนอนลง กัน ตอนนี้มันกลายเป็นหมอนไว้รองน้ำตา ยามคิดฮอดอ้ายกอดหมอนกอดคือจังกับว่า กอดน้องลาขอบคุณครับแล้วหลับฝันด้วยกันสองเรา กอดน้อง ว่าเราหากัน ชั่วนี้รันดร
ปรบมือให้น้องนันอนันต์หน่อยครับ ทีนี้ ผมหาจังหวะอยู่มีสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งนะฮะพวกเรานี่รอน้องอนันต์ตั้งแต่งานศิษย์เก่าไม่ได้เจอ ผิดหวังมากแต่วันนี้ดีใจที่มีโอกาสได้เจอน้องนะฮะขอบคุณคุณแม่กะไว แม่แม่แฟนตัวยงทุกท่าน FC ทุกท่านที่ นำสิ่งดีๆมามอบให้กับเราความสุขให้กับเราในวันนี้ครับวันนี้นะฮะทางโรงเรียนของเราเนี่ยหนองยารักกระพงรับประชาสรรค์ไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนน้องอนันต์ด้วย เราเป็นผู้ชายแท้ๆนะฮะตอนแรกเห็นเขาแค่ในคลิปวิดีโอเรายังก็เฉยๆนะฮะพอเจอเขาแล้วเกิดอะไรไหมฮะใจมันเต้นตุ๊บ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  เขามีเสน่ห์มากนะเราเป็นผู้ชายนะ เราเจอน้องในคลิปตามดูน้องตอนประกวดนะฮะชีวิตเขา story ชีวิตเขานี่น่าสนใจมากกว่าจะมาวันนี้ได้ประกวดสายประกวดน้องนันเยอะมากนะฮะชีวิตเขาไม่ธรรมดานะครับจากเด็กที่อยู่บนดอยบนเขาวันนี้มาถึงจุดนี้ได้ไม่ธรรมดามากสุดๆเลยวันนี้ครับวันนี้คณะครูขอได้เชิญท่านผู้อำนวยการดวงโชติสุภาพพร้อมคณะครูโรงเรียน บ้านหนองวิรัตพงศ์รักประชาสรรค์ครับขึ้นมอบช่อดอกไม้ครับขอได้เชิญครับ
ขอโทษ
คณะครูทุกท่านครับวันนี้กระดีกระดาหน้าดูนะฮะ กระดีกระดาหน้าดูเลยเชียว ผมเป็นผู้ชายแท้ๆนะครับ ยังหัวใจเต้นตุ๊บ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 นะฮะ น้องนันนะฮะ ขออนุญาตนิดนึงครับอย่าเพิ่งมอบครับท่านผู้อำนวยการครับอย่าเพิ่งมอบ ในนามตัวแทนของศิษย์เก่าในนามตัวแทนของโรงเรียนบ้านหนองวีระพลรัประชาสรรค์ให้ท่านผู้อำนวยการได้กล่าวสักนิดนึงครับในความรู้สึกนี้ครับในวันนี้ครับ
สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะป้ากะไว แล้วก็ทีมงาน FC ของน้องนันนะคะสวัสดีน้องนันนะคะ อนันต์ อาศัยภัยพนานะคะแชมป์ไมค์ทองคำ6นะคะวันนี้โรงเรียนบ้านหนองยะลำโพงราชประชาสรรค์นะคะยินดีต้อนรับน้องนันและ FC ด้วยความยินดียิ่งนะคะที่ทางโรงเรียนได้มีโอกาสต้อนรับนะคะแล้วก็ให้ทาง FC เนี่ยมาร่วมกิจกรรมนะคะถือว่าเป็นเจ้าภาพนะคะน้องนันนะคะท่าน FC นะคะถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักของงานวันเด็กในวันนี้นะคะโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษานะคะผู้นำชุมชนผู้ปกครองนะคะนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองยะลักลำโพงราชประชาสรรค์ต้องขอบคุณทางน้องนันและ FC เป็นอย่างยิ่งนะคะท่านได้มอบทุนการศึกษาของเราให้เด็กของเรานะคะจำนวน 26 ทุนนะคะเป็นจำนวนเงิน 13,000 บาทนะคะขอบคุณณโอกาสนี้ปรบมือหน่อยค่ะ
เดี๋ยวลงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาใหม่นะคะไปมีเสียงก่อนนะคะ
เยี่ยมมากขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวมาใหม่นะคะ
ทางโรงเรียนไม่มีอะไรจะมอบตอบแทน
มาใหม่แล้วขอคนละแชร์นะคะแป๊บเดียว